สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่น
ไม่เคยเรียกไอเถอะ
Murder Mystery two กับน้องเฟยเฟยนะคะ คือน้องไม่แท้นี่ไง เราสมควรจะเป็นน้องนะเพราะเราตัวจิ๋วมากเลยยังแทบจะจิ๋วกว่าน้องอีก พี่อุ้มหนูเลย <laughs> อุ้มหน่อยเฟยเฟย
อุ้มอุ้มไม่เป็น
เย้
เออเมื่อกี้พูไปเห็นหัวกะโหลกที่มันกระโดด
ยังเหรอ โอเค คือตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็ได้เป็น
ดูเดิน
innocent หมดเลยนะคะ มาค่ะ
เอ๊ะ
เรา
เอ๊ะ
เพื่อความสนุกอีกนิดนึงเราจะเปิด voice chat แต่บังเอิญคนไม่มี voice chat ก็เปิดไปเพื่อความบันเทิงนะคะ โอเค ตอนนี้เราหาเฟยไม่เจอ เอ้ยมีคนมีดอกไม้เหมือนเราเลย <gasps> เฟยเฟยเราจะเจอ murder แล้ว เฟยเฟยอยู่ไหนแล้ว
โอ้ยอยู่ในท่อ
ในท่อ
เอ๊ะ
อ๋อนี่ไงช่วยด้วยจะเจอ murder ทำไงดีทำไงดี <gasps> นี่เฟยมานี่มานี่มานี่ เมื่อกี้เจ๊เจอ murder แบบ murder อยู่นี่ปะ ไม่เจอ murder เลย murder อยู่ข้างล่างเหรอ <gasps> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ murder หรืออะไร อ๋อ อันนี้คือ sheriff เนาะ แต่คือบังเอิญตอนนี้เราก็ไม่ได้เจอ murder ฆาตกรเลย แล้วเฟยอยู่ไหนนี้
คุยอยู่ที่เดิม
ว่าอะไร Come on, baby, you should have known you better. ทำไมอ๋อ เราอยู่คนละท่อเฟย ข้างหน้าดูแบบ
พี่จิ๋วอยู่ข้างข้างบนหรือเปล่า
เฟยเฟยข้างล่างคือแบบ เฟยเฟยมี rare egg have fun เฮ้ยเฟยนี่เอามีคนเก็บ rare egg ไปแล้วไม่เป็นไร <gasps> Oh my god ไม่เป็นไรมีคนเก็บ rare egg ไปแล้ว เราก็เก็บอันใหม่ได้ เออเออ oh my god oh my god เฟยเฟยอย่าออกมาข้างนอกนะมันวุ่นวายมากเลย
เราอยู่ในท่อเก็บ
ในท่อเขาก็หาเจอได้ โอเคเราก็จะไปหาเฟยกันเฟยน่าจะ อยู่ในท่อนี้มั้ง เอาอยู่ในท่อไหนกันแน่นี่ ท่อนี่เหรอ อยู่แต่ในท่อเหม็นแต่ มันมันไม่เหม็นหรอกแต่แค่ว่ามัน
อยู่นี่
เฟยมาเต้นกัน Come as a bitch I should have known you better. โอเคนะคะ ตอนนี้เราเสร็จแล้ว เฮ้ย ตอนนี้นะคะ เพื่อนเราได้จอยมาคือแบบ มัน Fantastic Thailand มากเลย เอาแล้วคนจะหา rare egg ได้แบบโผล่กันมาก Yes girl slay slay มากเลย
Yay. We are winning like together. Yay, yay, yay.
ใช่ใช่ winner winner two เลย victory แล้ว
Yay.
โอเค คือตอนนี้เราชนะแล้ว
ซื้อไม่ได้อ่ะ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย ตบมือหน่อย ชิงชิงชิงตบมือชีวิตจริงนี่แหละ ไหนชีวิตไม่ นี่ตบแบบนี้ ชิงอ่ะชิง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 เย้ได้แล้วชนะแล้
มาเดี๋ยวพี่พาน้องไป
วโอ้เพื่อนเจเจมา เพื่อนแบบที่ภูเก็ต โอ้ยเจพิมพ์ไม่ได้
พี่พาน้องไป
ไฮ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 ว่าแต่ โอ้เฟยเฟยเนี่ยมันเป็นที่ลับนะเป็นที่ลับที่แบบมันจะพาเราไปสูงมาก ลองมาดูสิ
แล้วมันจะมีท่ออันนึงให้เราไปไหม
ท่อแต่ละแบบมันมันไม่ได้เหมือนกันเฟย
เฮ้ยจีเจจีเจอยู่ไหน
ก็อยู่ในท่อนี่แหละ แต่ตอนนี้คือเจเจได้เป็นไร เจก็ได้เป็นเหมือนเดิมอะ <laughs> อยากเป็นอาชีพบ้าง แต่ไม่อยากเป็น murder คือเข้าใจปะ คนนี้ดูแบบเล็งๆเจเจก่อน อย่านะ อย่าโชว์มีดมานะ อย่าโชว์มีดมานะ ไม่งั้นจะฆ่าแก เราเล่น เราไม่มีมีด ถ้าเรามีมีดเราก็ฆ่าเขาได้สิ เออ ช่างมาเถอะเนี่ยเพื่อนเจเจเขาก็มี voice chat เหมือนกันนะ อ้าว เจเจนึกผิดคน อ๋อ นึกออกแล้วคนละ ไอ ดี คุย ไอ ดี นึงเขาจะมี voice chat โธ่เอ้ย เพื่อนเจเจช่างสรรหามีหลาย ไอ ดี มาก
จีเจอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่มันซุกแซกมากเลย เฟยเฟยแล้วเฟยเฟยอยู่ไหนอ่ะ
ไม่อยู่ในท่อ
อยู่ในท่อ
เฮ้ยเฮ้ยไปอีกไม่ได้
Call the bitch, should have known you better.
ขอไปอีก
โอเคเดี๋ยวเจเจจะเก็บเหรียญเจเจฟาร์มเหรียญหน่อย มีเหรียญเยอะๆซื้อมีดสวยๆให้เฟย อยากได้ไหม
อยาก
แต่ว่าก่อนที่เจเจแต่ถ้าเฟยเฟยอยาก
เฮ้ย เฮ้ย
คือเจเจก็ให้ได้นะ แต่เจเจให้ไม่ได้เพราะว่าเฟยยังไม่เลเวลสิบ ถ้าเฟยเลยเลเวลสิบแล้วเจจะให้ได้ เฟยเฟยเจเจเลเวลเยอะที่สุดในในนี้เลย เอ้ยมีคนมีคน trade เจเจมา
เรากดพวกเรากลับไปในท่อกัน
เฟยมีคน trade เจเจมา เอิ่ม เจเจไม่มีของดีๆอ่ะ แล้วเขาก็ trade เจเจมา มีแค่เนี้ย ขอโทษทีเราเก่ง แต่คือเราไม่มีมีดดีนะ เออ trade เพื่อ ถ้าเขาเป็น elite ไง เขาคิดว่าคนเลเวลเยอะจะมีดาบดีๆไงเขาเลยแบบ trade ไง แต่คือเราก็รู้แหละว่าเราเลเวลเยอะ แต่เราไม่ได้มีมีดดีอ่ะ เออจบ เฮ้ยเฟยเฟยเจเจกดมีดได้นะ เจเจควรกดไหม กดแบบ season one เนี่ย เฟยมากดมีดให้หน่อย เฟยเฟยเดี๋ยวเราต้องฆ่าตัวตายพร้อมกันฆ่าตัวตายพร้อมกัน เอ้ยเฟยอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยไม่ต้องฆ่าตัวตายก็ได้เวลาจะหมดแล้ว เฟยเป็นไร เฟยเฟยเป็นฆาตกรนี่ ไม่พูดตั้งแต่แรก เออ ไม่ฆ่าใครสักคน
ที่เสียค่าไปแล้วหรือ
My sister is murdered. ไม่พูดตั้งแต่แรกนี่ ไม่รู้เลย เฟยมากดมีดให้เจเจหน่อย มาเร็ว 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 มามามา I'm so excited I'm so excited มากดให้หน่อย มากดให้หน่อย
ไม่เคยอยากเรียน
มาเร็ว มากดให้หน่อย pretty pretty มาเร็วมากดให้หน่อยเฟย เฟยมากดมีดสวยๆให้หน่อย เออเฟยไม่อยากได้แล้วมั้ง
ไหนมี่
เอามามามานี่นี่โอ๊ย โอ้ไม่ได้เป็นอาชีพเลย โอเคไม่ได้
เย้
นี่นี่กดตรงนี้กดตรงนี้เฟยนี่นี่นี่เฟยมาเร็วนี่
เจ๊
นี่นี่กดกดตรงนี้ กดอันนี้ use coin use coin เออมาดูกันมาดูกัน I'm so excited มากเลยอ่ะ แต่ได้ของไม่ดีอ่ะ เฮ้ย ได้ของดี <gasps> สีสวยด้วยสีโปรดเจเจด้วย
สีม่วง
เออ สงสัยอันที่เป็นหัวใจเจต้องให้เฟยแล้วแหละ Oh my god สวยมากเลยอ่ะ Thank you จับมือหน่อย Yes queen เป็นไร ได้ของ เดี๋ยวสงสัยต้องให้ดาบหัวใจให้เฟยแล้วแหละ ไม่เอาให้ดาบสปริงดีกว่าเออดาบสปริงสวย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เหรียญเยอะดีเก็บเก็บเก็บถ้าเก็บแล้วเราจะได้ของเล่นไข่ แล้วก็เหรียญเนี่ยถ้าเราเก็บจนถึงพันเหรียญเนี่ย เราก็ไปซื้อกล่องได้
ของอะไร
ที่เฟยเฟยกดให้เจเจเมื่อตะกี้ มันต้องใช้มันต้องใช้เหรียญนะ
เอ๊ะ
แต่มันจะเก็บได้เต็มแค่สี่สิบเหรียญเนี่ยมันจะบอกว่าเราเก็บไปกี่เหรียญแล้วอันนี้ก็เป็นเอิ่มอีเวนต์อีเวนต์ก็คือแบบกิจกรรม เจเฮ้ยเฟยเจเจอ murder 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 ฆ่าเฟย murder ฆ่าเฟย เจ๊กลัวแล้ว <gasps> Oh my god
คุยยังไม่ตายเลย
ยังไม่ตายก็เป็นกูสิ เดี๋ยวตอนนี้เซิร์ฟนี้ไม่มีใครมี voice chat เลยอ่ะเฟย ไปเล่นโหมดที่มี voice chat ได้ไหม
เวลายังไม่หมดเลย
เออใช่มันต้องรอถึงเก้าร้อยถึงจะเวลาหมด อ้าวจบ
เอ๊ะ
นี่นี่เฟยออกมาก่อนออกมาก่อน เนี่ยไปเล่นเซิร์ฟที่แบบมี voice chat เยอะๆดีกว่าเฟยอย่าเพิ่งจอยเจเจมาอย่าเพิ่งจอยเจมาแต่เฟยออกก่อน Karma the bitch I should have known you bitch
เออ
เออถ้าถ้าเจเจบอกให้จอยเฟยจอยนะ
คุยขอเล่นอย่างอื่นแทนได้ไหม
อ๋อโอ้ยเฟยเจได้มาเซิร์ฟเดิมอีกแล้ว อ่าฮะอ่าฮะ ตอนนี้คือเราเล่นได้ความบันเทิงมากเลยทุกคน
แต่อยากเล่นอย่างอื่น
ว่าแต่ เราเราก็ให้น้องกดมีดไปแล้วนะ อืมตอนนี้เราเล่น Murder Mystery
คุยเล่นเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวเล่น Adopt Me ไหม อ่ะตอนนี้เราให้น้องเลือกโหมดบ้างแต่ตอนนี้เราอัดไปกี่นาที
เล่นเล่นทูออนได้ไหม
อะไรนะเฟย
คุยบอกว่าเล่นทูออนได้ไหม
ที่เฟยเล่นอยู่เหรอ
อืม
อ่ะได้ได้ได้แต่เจเจเก่งกว่าเฟยนะ <laughs> ลาเล่น ก็พอกันเลย โอ้โหมันไม่มีชิปล็อกให้ ไปที เฟยอยู่ stage อะไรเลี้ยว
คุยโดนคนสา
อันนี้คือเราแทบจะ
สเตจแปด
อันอันนี้คือเราแทบจะเดินตรงได้แล้ว stage นี่นี่เฟยเฟยเจเจมีวิธีนะ อันเนี้ยมันมันจะบอกได้ โอเคอันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปต่อนะ แล้วก็กระโดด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  โอเคกระโดดเสร็จแล้วแล้วก็กระโดดไปอีก คือแบบเราชิลมากอะ แต่เราอยากกระโดดมันจะได้แบบ easy peasy
เจ๊ก็แค่เดิน
ใช่แค่เดิน
เฉยๆถึงแล้วเราก็แค่เดินเดินเดิน
เจเจ เจเจถึง stage สิบเอ็ด
เฟยก็ถึง
สิบสองแล้ว
ของเฟยสี่
น้อยสิบสี่ ไหนเดี๋ยวเฟยหยุดก่อน เฟยอยู่ stage แปด นี่ดูข้างบนนี้เลขนี้ที่อยู่ข้างหน้า ไม่ได้เรียก อันนั้นเปอร์เซ็นต์ โอเค ตอนนี้เราก็ไปได้ความบันเทิงมากเลย แต่ตอนนี้น้องเราอยู่แค่ stage แปด stage เก้า stage สิบเอง ประมาณนั้น แล้วอีกกี่ชาติกี่ปีเราจะเดินถึง โอเคถึงแล้ว ตอนนี้ข้างบนเรานะคะก็เป็นหน้ายิ้มแล้ว กระโดดไปต่อชิงชิง ไม่ใช่หน้ายิ้มอะหน้าแบบ <laughs> หน้าแบบปกติ
เออ เออเฟยเฟย ฉันชอบเฟยเนี่ย
ตอนนี้น้องของเราคือเบสเดี๋ยวไม่รู้เหนื่อยแล้วนี่ ตอนนี้เราประกาศตามหาเฟยอยู่
เออ
หาเฟยไม่เจอใช่ไหมเถอะ
ไปเลเวลแปด เจ๊เจ๊กลับไปเลเวล อะไร
แต่เจ๊อยู่เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้ว ซึ่งตอนนี้ข้างบนนี้ก็เป็นหน้ายิ้มแล้ว หน้ายิ้มเริ่มยิ้มนิดนึง Yas Queen แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ แต่คือเราอยากกระโดด
นี้
ไม่เอาค่ะ no no jumping down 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 เคตอนนี้หน้าของเราก็ยิ้มแจ่มใสมากเลย แต่ก็น่าจะยังไม่สุดนะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นลงบันได ชิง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 
ฉันก็ขึ้นลงบันไดเหมือนกัน
ไม่ใช่เหมือนกัน โอเค ตอนนี้เราก็อะไรไม่รู้
เฮ้ย เจ๊เจ๊ไม่เห็นอยู่เลเวลน้อยกว่าเฟยอะ
เจ๊อยู่เลเวลยี่สิบแปดเฟยอยู่เลเวลสิบสองนี่ ตอนนี้ oh my god oh my god อันนี้ก็เดินเร็วนิดนึงนะ เสร็จแล้วตอนนี้หน้าเราก็ยิ้มแจ่มใสกว่าเมื่อเลเวลยี่สิบห้า แต่ว่าก็น่าจะยังไม่ยิ้มแจ่มใสสุดนะ เพราะมีตั้งห้าสิบ stage เราก็เดินไปเรื่อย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  โอเคเราเราควร speed up ไหม เราไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยน้องเราอยู่เลเวลเท่าไหร่นะอยู่สิบหกอยู่เลยหน้ายังไม่แทบจะยิ้มสักเปอร์เซ็นต์เลย โอเคช่างมันเถอะ ตอนนี้หน้าของเรายิ่งยิ้มไปกว่าเดิมอีก ว้าวมากเลย ลืมตาด้วย ลืมตาน่าจะยิ้มกว่า ดีใจมากกว่าหลับตานะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ stage สามแปดแล้วเลขที่ตอนปสาม ว้าวสามเก้าแล้ว happy happy คือตอนนี้เรายังแทบไม่ตกสักด่านเลยนะ งงมาก
ฉันก็ไม่ได้ตก
โอ้โห ตอนนี้ ยูไม่ตกแต่ยูช้า โอเค คือตอนนี้หน้าของเขาอะยิ้มมาก ยิ้มจนหลับตา หลับตายังไงไม่รู้ คือถ้าใครตกเราจะโอ้ my god มากนะ
พี่เก๋ช่วยบอกนะว่าถ้าเสร็จแล้วพวกเราจะเล่นเกมอื่นกันเถอะดีไหม
ไม่ เรามาเล่นอะไรดี เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราทำสองคลิปดีกว่า เราทำคลิปเล่นเบนเทสด้วยไหม เออ เอาไหม
เอา
เออ เล่นเบนเทสกัน แต่ตอนเนี้ยหน้ายิ้มข้างข้างบนของเราเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยของฉันก็จะน่ายิ้มแล้วนะ
เป็นหน้า love เลย แล้วตอนเนี้ยเจเจใกล้จะเสร็จแล้ว อยู่เลเวลสี่สิบเจ็ดแล้ว
โอ้โหคุณแบบชิวมาก
ชิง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 
คุณอยู่ เลเวลยี่สิบแปด
เพื่อนข้างบนถามเกมอะไร ช่างมันเถอะ โอเค อันนี้ก็ขึ้นบันไดได้เยอะเหมือนกันนะ มันเยอะกว่าอันเมื่อตะกี้ โอ้โห นู่นสิ สี่สิบเก้าแล้ว
โอ้โห
มาห้าสิบเลเวลแบบไม่ตกเลย Yes Queen แล้วอันนี้เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราต้องรอเวลา New Gear from Lucky Block every time อันนี้อะไรอ๋อเนี่ย อันนี้จะเป็นสิบหก สามสิบ แล้วก็นี่คือหนึ่งร้อย
คุณเคยเห็นคุณหนึ่งร้อยก็ด้วย
อันนี้คือแบบเอามี red part มี pink part blue part
เคยเห็น
อันนี้ green part
หนึ่งร้อยด้วย
yellow part เคจะใช้
ไปเจอกันที่เสร็จ
pink ไฟไฟอยู่ไหน อยู่เลเวลเท่าไหร่
อยู่เลเวลสามสิบห้า
นี่หรือ นี่หรือเปล่าเฟยเฟยเจ๊ไปหาเฟยก่อน Yes Queen นี่ไงเจอแล้วเจอควีนแล้วเฟยเจเจเดินเร็วมากเลย เดี๋ยวไปคนเดินเร็วเฟยดูข้างบนสิมันแบบอ้าวมันหายแล้วช่างเถอะ รอนะ เฟยบอกว่าทำไมเดินช้าจัง วิฮีฮีฮีโอ้โหเลย ชิงชิงชิง กูจอบชิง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  อะไรเนี่ยเพื่อนเจเจบอกว่าเมื่อกี้ลองชุดนักเรียนอยู่ฮะ ใส่ของโปรสามไม่ได้รู้สึกตัวใหญ่ขึ้นมั้ง
เออ
เยอะเอาเฮ้ยช่วยด้วย
เออเพื่อนมาก
<laughs> เดี๋ยวนะเฟยเจเจลอย
เออ
ได้ไง
มันคืออะไรเฮ้ยคือได้
เออ เออเฟยเดินมาเลยไม่สนใจแล้วเรื่องตกนี่
เออ นี่ตก
อ้าว นี่คือครั้งแรกที่เห็นเฟยตกนะคะ <laughs> ไม่หรอกเห็นมาล้านปีแล้ว มาเร็วคุณต้องมาเร็วๆอุ้ย เราตกได้แบบตลกมาก เฮ้ยเฟยเฟยเจ๊เจ๊ได้ของดีแล้วโอ้ my god
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยมันบินได้ เฟยอยู่ไหนเนี่ยมันบินโอ้ my god โอ้ my god เฟย เอาใหม่เอาใหม่ บินไปหาเฟย ตอนนี้นะคะเราหาน้องเราไม่เจอเลยโอ้อยู่นี่แล้ว
เฮ้ยครูก็อยากได้อ่ะ
เนี่ยเฟยต้องมาให้ถึงข้างบนก่อน อันนี้ก็เป็น speed เหมือนกัน
เฮ้ย
แต่เจเจขึ้นไปเอา speed เร็วกว่านี้ดีกว่า speed สักห้าสิบไม่เอาเอาหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนี่แหละชิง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 ไปให้หมดเลยวู้ฮู้อันนี้ไงเฟยเจอเฟยแล้วไปขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วยอสควีนมาเร็วมาเร็ว เย้ชนะแล้วยอสควีนอันนี้เราอันนี้คือเขาบอกว่า New Gear from Lucky Block เราลองรอดูเราลองรอดูกัน
เมื่อกี้จีจีเราได้บางอย่างแล้วใช่ไหม
ยังยังไม่ได้อันนี้อันนี้ที่มันเป็นที่เจเจบินได้เนี่ยอันนี้ต้องใช้นี่แต่คือก็ต้องรอเหมือนกัน โอ้ยเราก็จะแบบ เราก็ต้องรอวันเยียไลทอนค่ะ โอ้เนี่ยเดินเร็วมากเลยและเนี่ยใส่อันเนี้ยบินได้ เฮ้ยเฟยเจเจขึ้นมาข้างบนสุด เนี่ยเฟยเฟยเฟยใช้อันนี้ก็ได้เฟยเฟยจะบินขึ้นมาเองได้โดยไม่ต้องรอเลยอ้าว
ก็คือจะนอน
เฟยเฟยเจเจได้อันใหม่ นี่เจเจรอเสร็จแล้วเนี่ยเจเจได้นี้ เอามายิงเฟยดูสิ เอา เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช่
<laughs> เฟยตอนนี้ได้ตายไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ เราให้เฟยตายอีกรอบค่ะ เราเอา speed แบบสามสิบดีกว่า มันจะเร็วกว่าปกตินิดนึง ยอสควีน ยอสควีน <laughs> เราจะยิงน้องไปร้อยรอบค่ะ ยอสควีนเฮ้ยเมื่อตะกี้เห็นอะไรไหม
เฮ้ย
หน้าเนี่ยเฟยดูหน้าเฟยไว้ดีๆนะ
เฮ้ย เดี๋ยว
อ้าว
เมื่อกี้เคยรู้
อากงเปิดเอง โอเค ตอนนี้เราก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ